แม่
แม่
แม่ เอาเรียกแม่มา แม่มา เอาเรียกแม่ก่อนเร็วลุกเรียกแม่ก่อนมา แม่มาแม่เจอกันวันไหน
เจอกันพรุ่
แม่มา
งนี้ เจอกันพรุ่งนี้
คิดถึงคิดถึงพูดแล้ว
อาร์ตเฮ็ดหยัง
คิดถึง
อ้าว
อาร์ตอยู่ไส
คิดถึงนี่
เอิ้นแห้ง
เห็นไหม
เอิ้นอาร์ตแห้ง
น้องเพชรมาบอกคิดถึงแม่ก่อน
พลอยจ๋า เพชร
คิดถึงบอกแม่เลยคิดถึง
เพชรจ๋า
คิดถึง คิดถึง เอาเรียก ครับเอาแม่มา
นะไม่นี่
แม่มาเอา mini heart mini heart ลูก mini heart หน่อย mini heart
แต่งโตมาดแมนอ่ะเต้นก่อน
เออ
แต่งโตมาดแมน
อ่ะ
แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโก
เอ้ยอะเอ้ยอะเอ้ยอะ
โอ้
เอ้ยอะ
แต่งตัวมาแม่นุ่นปานดาราโกสิบ
โอ้ย
มอหูดมาโชว์
อีโพเมีย
ขายาวขึ้นบักคักนึง
บุญสาวเอวร้อยเนี่ย
ที่ คิดถึ
ไปชิมแกง
งยังเลย
คุณแม่กินข้าวหรือยัง คุณแม่กินข้าวหรือยังถามแม่ก่อน แม่กินข้าวหรือยัง
ยัง ครับ
โอ้ แม่อย่าลืมกินข้าวนะคะน่ารักน่ารัก น่ารัก น่ารัก น่ารัก
ไหนจมูกอยู่ไหนจมูกอยู่ไหนลูกจมูก
จมูก จมูกตา ตาหู
หู
หู
ปา
ปากปากอยู่ไหนคะ
ก
ปาก
ใส่สี่เด้อสี่ปากเด้อ
นี่เอาปากปาก เอาปากน้องพลอยปากอยู่ไหนคะ เห็นไหม
แต่สี่
อ่ะเอาตาอยู่ไหนตาปากตา
อ๋อ
ตาอยู่ไหนคะ จมูกจมูกจมูกอยู่ไหน
มา ยายเอาให้ เอายาย
จมูกอยู่ไหนจมูกนี่บอกแม่แม่นี่
ยายให้ ยาย
จมูก ตา
อ่ะอยู่
ตา
นี่
หู
เออยายใสู่ยายใส่
ห
ยายมา
หู อยู่ไหน
หูอยู่ไหนหูอยู่ไหนแม่แม่ถามว่าหูอยู่ไหนปากปาก ปาก ลูกชิ้นน้อง
คือเข่ากล่องได้ปะ
เออเครื่องนี้สงสัยเป็นที่เครื่องหรือเปล่า ไปไหนโอ้โอ้โอ้ย เอามา
อยากนอน
ไปไหน
ติ
โอ้
นอนไปล่ะแม่
ตื่นเลยสักพัก
ตื่นคนหนึ่งตื่นแต่เช้า
โอ
ติ
้ โอ้เดี๋ยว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 พ่อพาเดิน อยากเดินใช่ไหม เออเออ
เอ้า เออเออ
แม่เป็นสีหนาแม่เป็นนี่นี่ จุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บอือ
โอ๊ยขี้โมกตินั่น
ขี้มูก ขี้มูกพอให้ขี้มูกลูก
<laughs>
พ่อก็ไปนั่งจำมาสั่นถ้าเจ้าเชิญให้เป็นผู้ไปเว้าพุ่นดิ
เช็ดหน่อยพ่อ เช็ดขี้มูกลูกแน่
อ่ะ ขี้มูกพ่อคือกัน
<laughs> คิดถึง
เฮ็ดหยังอยู่อยู่ผู้เดียวติ
อยู่กับจวงกับเจ
อืม อืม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 
เมื่อวานเนี่ย
ว้าว
เมื่อวานเนี่ยสาดกล่องไปหาอีจวง จวงพะนะ
เอาไหนไหนไหนจวงจวงอยู่ไหน
จังไหนจังหู จังไหนจังหู
จวง
เจ้า เจ้าพะนะ
โอ้ย
ไหนจวงจวง นู่นนู่นจวงจวง
พระ พระ
นี่นี่ จวง
เอาเฮ็ดได้นี่เด้อ
ดีใจอะ เออนะเออก็ไม่เห็นนี่จวงมันเห็นทั้งสี่
มีอาเดียวจะเกือบให้
เอาไหนจวง
เออ
จว
เร็วๆมันจวงเร็วจวง
ง จวง
คืน
กล่องเขาคือมนแถวะเดี๋ยวนะ
หน้าฉันแดงนี่นะ
เออ
ชัดละ จวงมันนะ
เฮ็ดหลายเด้อท่านี่เด้อเตรียมสีไงเด้อ
ว่าย่านหนวดมันติดจวงโอ๊ะ ลูก
แบบมาหอมแก้มเมื่อกระดิกโอ้ย
พ่อกินข้าวหรือยังจะกินอะไร
ใช่เด็ด โอ้ยคือแบบ
เขากินข้าวกล่องที่งานเขาเลี้ยงไอ้ข้าวผัดกะเพราก็เลยอิ่ม
งามยัง
ก็จะกลับไปสารคามพาเด็กๆสวดมนต์ก่อน
เอา ยำยำมี
<coughs> พ่อก็จะไม่ได้อยู่หลายวันใช่ไหมล่ะ
อีหล่ามาหอดตอนไหนนี่ ฮะ
มาถึงได้ตั้งแต่ก่อนเที่ยงนู่นแหละครับ
โอ้ มาอั่น
แต่พ่อออกไปก่อนเพราะว่าพ่อได้ไปประชุมกับเขาก่อน
ตอนนั้นสร้างมากกะกลับมาแล้วติ
แม่นครับ อืม เอาสาวเพชร สาวเพชร
โอ้
อืม
ฮะ ตัวอะไร
อัน การเขียนเกียรติคุณเลยนะ อันนี้บอก
อืม
แสบบอแสบบอ
น้องเพชรน้องพลอยฝากเพลงคุณแม่หน่อยวันที่18ให้ FC น้องเพชรน้องพลอยเข้าไปฟังเยอะๆที่ YouTube นะครับ เพลงใหม่ของแม่แอนมัมแอนนะครับ
บวงสรวง รำวันนี้
เออแชร์กดแชร์เยอะๆเออ
ครบรอบ ร้อย
กดแชร์เยอะๆเราจะได้ฉลองยอดวิวเยอะๆช่วยกันไปปั่นวิวเยอะๆนะครับ
ร้อย กี่ปีนะของขอนแก่นนะ
ที่ช่องหมอลำใจเกินร้อย Official เพลงออกพรรษาน้ำตาโลน
ฝากด้วยโอ้
อืมตอนนี้มี
แสงจันทร์ฉายส่อง
โอ้ยอย่ากอดอย่ากอดโอ้ยแม่เบิ่ง
โอ้
มันเอาใส่อกเลยกอดใส่หน้าอกเลยโอ้เออจ้าจ้าเอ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 าจุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อนอืมโอ้โหเอาร้องเพลงให้ฟังก่อน
เอา
อะไร แสงจันทร์อะไร
กอเอ๋ยกอ
กอยกอไก่
นี่แม่โมมาแล้วนี่แม่แตงโมมาแล้วนี่ดูสิ
ก็เอ๋ยก
หุ้ย
อไก่
อุ้ยแม่แตงโมมาดู
อะไรคะ
แม่โมมาเมืองนี่แม่โมแตงโมแซ่บเวอร์นี่แม่
ก็เอ๋ยอะไร แม่โมหวัดดีแม่หวัดดีแม่โมหน่อยจะหวัดดีแม่โมก่อนลูก
แม่โมเป็นลมขายตำบักหุ่งหลายเป็นลมหมู่บ้านก่อนนี่
หวัดดีแม่โมก่อน
<laughs> ตำบักหุ่งบ่ได้เศร้า
แต่ที่ปวดแขน